ออกไปซะ
ทำไมอะ ถึงยังไงก็แล้วแต่ เอาอย่างนี้แล้วกัน พี่อย่าซีเรียสเลยนะเรามาพูดกันดีๆก็ได้เนี่ยฉันเช็ดน้ำตาให้ เออ เราจะพูดดีไหมเนาะว่าเรารักเขาเนี่ยโอ้ย พี่สารัก ยังไงดีวะ
เป็นอะไรหรือ
คือว่า พี่แสนรัก
มีอะไร
คือว่าตอนนี้พี่ไม่ต้องเสียใจแล้วนะ มีคนข้างๆเนี่ยเขาแอบรักอยู่
เขาคนนั้นเป็นใครกันเล่า
ขายคำนี่ไง
ใครคำ
จ๋า
พี่ขอบใจนะ ในความรักความหวังดี ที่มีพี่มาตลอด
แล้วพี่อะ
แต่ให้เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้ ถ้าเปลี่ยนใจพี่ให้รักจากเคียงโฉม พี่ทำไม่ได้
พี่ ถึงยังไงก็แล้วแต่ ขายคำคนยังไม่ยอมเด็ดขาด
ไปให้พ้นซะ พี่ไม่อยากเห็นหน้าเธอ
วันนี้ มาดัก หักดิบ ทำตามสคริปต์รักเขา ให้
ออกทำไมกันล่ะ
เธอ พิสูจน์หยุดสาวค้างคืนชั่วคราวเชิญครัว
บัตรสี
ทำไมอ่ะ ทำไมอีกนิดนึงนะ
พี่ไม่ชอบ
นิดนึงนะ
นิดเดียวก็ไม่เอา
ค้างคืนชั่วคราวเชิญครัว ลดกันนำสนนำเสนอ รับรองอินเตอร์ ชัวชัว พี่
จะอ้างอะไร ก็ไม่ยอมรับมา ประเภท ระดับ กระดี ทำสะดีดสะดิ่ง ไม่ยินดี มันหมดศักดิ์เสียง ทำสัว ประเภท ตลาด ที่ขาดอะไรเธอไม่ใช่ของใช้ เปิดช่วง
พี่แสนรักฉันรักพี่นะ
ขายคำ
อะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่ยอม
ก็พี่ไม่ชอบเธอไง
แต่ฉันชอบอ่ะ
จำไว้ด้วยนะ เป็นอะไร
มีสปริงอยากลอย
ยังคายคำนะ ไม่คู่ควรกับพี่หรอก
ทำไมอ่ะ
อย่าว่าแต่คู่ควรเลย ชาตินี้ทั้งชาติ ขาอ่อนของข้าแสนรัก เธอก็ไม่มีวันได้เห็นจำไว้
อ้าวพี่แสนรัก พี่แสนรัก จำไว้แล้วกัน วันพระไม่มีหนเดียวหรอกสักวันหนึ่งอะถ้าพี่เสียใจมาอีกนะ อย่ามาหาใครทำแล้วกัน
ชิงโฉม
เพคะ
นี่คือตำหนักของพี่ ที่พี่ยังไม่พาเจ้าไปขึ้นเฝ้าท่านพี่นั้น
ทำไมนะเพคะ
ตอนนี้มันเลยเวลาท่านพี่คงจะเป็นบรรทมแล้ว เพราะฉะนั้นเธอพักที่ตำหนักพี่ก่อนเนาะ
จะพาพี่ไปไหนเนี่ย
เสด็จพี่เทพราช
ทำตามสัญญาที่ให้ไว้นะเพคะ
ดึกป่านนี้แล้ว
พี่สัญญา
เดี๋ยวจะพาพี่ไปไหน
มาที่ห้องบรรทมของเสด็จพี่เทพรินทร์ไงพระเจ้าค่ะ
พามาทำไมเทพลินฮะ แล้ว เชียงโฉมมาแล้วเหรอ
ตอนนี้เสด็จพี่เทพรินทร์น่ะเจอผู้หญิงที่ชื่อเชียงโฉม แต่เสด็จพี่เทพรินทร์น่ะกำลังจะสวมเขาให้เสด็จพี่นะพระเจ้าค่ะ
หมายความว่าไง
ก็เสด็จพี่
ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน
อยู่ในห้องบรรทมของเสด็จพี่เทพรินทร์
กี่วันกี่คืน เธอยังสวยนะ
ทำงามมากนะเทพลิน
พี่ พระวรกายพระเจ้าค่ะพระองค์
เรื่องอะไรกันพะยะค่ะ
ใจต่ำคำตัว เออ ไม่กลัวเกรงนะ ทำตัวทำตัวเหมือนนักเลงเอ่ยนักเลง ไม่เกรงใจกัน
เออเอยโปรดก่อน
เฮ้ย
ฟังก่อนให้เออ
ใจเย็นๆพี่เทพรินทร์ทรยศ
เอ ย พระเจ้าพี่
รู้นะฉัน
สิ่งไม่ดีสิ่งไม่ดีที่น้องทำเออ ย ลง ไป
ไอ้เทพริน มันเกินไปแล้ว
พี่
มันเกินไปแล้ว
โอ้ย
ถ้าไม่มีด กูจะฆ่ามึงตรงเนี้ย
อะไรกันไหมคะ
จะตัดคอมึง ให้ตายทั้งคู่เลย กูให้มึงไปรับนางมา ทำไมมึงมาเอาซะเอง ฮะ มึงไม่ถามชื่อเสียงนางก่อนเหรอ ว่านางชื่ออะไร ในเมื่อมึงรู้ว่านางคือเชียงโฉม ทำไมมึงไม่เลิก
ขอเดชะทรงได้โปรด ไอ้ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ไปออกซิเจนมา
เฮ้ยไปออกซิเจนมาแล้ว
โอ้โหเอาออกซิเจนมา
เป็นความจริง
พงท่านจะขาดอากาศหายใจแล้ว
ที่หม่อมฉันได้เสียก็เชียงโฉม
เฮ้ยเอามาทำไมนะ
แต่หม่อมฉันยังไม่ทันถามชื่อถามเสียงพระเจ้าค่ะ
โอ้โหแม่คุณกะ
เฮ้ย
กะจะให้กินกันเลยหรือไงเนี่ย
อะไรเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอา
หม่อมฉันรักแค่ผู้หญิงคนนี้ แต่หม่อมฉันมารู้ทีหลัง ว่าผู้หญิงคนที่หม่อมฉันรัก เธอให้นามว่าเชียงโฉมณดอยกุหลาบแดง ก็ไม่ได้มีเชียงโฉมเดียว แล้วหม่อมฉันก็ไม่รู้ด้วย ว่าผู้หญิง คนที่พี่นิมิตฝัน จะเป็นผู้หญิงคนนี้พระเจ้าค่ะ อภัยให้หม่อมฉันด้วย
ที่ดอยกุหลาบแดงจะมีกี่เชียงโฉมกันวะ ที่ปากแบะเหมือนมันเนี่ย
โอ้โห
อ้าว ทำไม ทำไม ในเมื่อมีหลายเชียงโฉมมึงก็ลองเลิกสิวะ ถ้ามึงรักกู ว่ากูนั่นคือพี่มึง สังขารกู วัฏฏะสงสารกูใกล้เข้าโลงเต็มทีแล้วมึงให้กู เหมือนโคแก่เคี้ยวยาอ่อนก่อนได้ไหม ให้กูตายตาหลับได้ไหม ฮะ
อภัยให้หม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะ
มึงใช้กูตายหน้าตลอดชีวิตเหรอ
โอ้โห สภาพพระองค์เนี่ยนะ
กูไม่เคยกูไม่เคยเลย
ไม่เคยหยุดนะเต้
เฮ้ยบ้าเงียบเว้ย
ไม่เคยหยุดออกกำลังกายถึงได้แข็งแรงอย่างนี้
อ๋อ
ท่านพี่ ความผิดครั้งนี้เป็นความผิดของหม่อมฉัน
เชียงชม
ลงโทษหม่อมฉันเถอะพระเจ้าค่ะ
โอ้พระองค์ถนอมพระวรกายด้วยไหมยะ
ผมค่อยๆเดิน
ชม
คะ
จำได้นะ วันนั้นเรายังอีออกกันอยู่เลย
อืม
น่ารักจังเลย
แต่วันนี้เจ้า เจ้าทำตัวมารังเกียจพี่ เหมือนพี่เป็นตัว ตัวเสนียดจังไร ที่เจ้าไม่ต้องการจะมาเสวนาด้วยใช่ไหม
หาใช่ไหมเพคะ
ในเมื่อเจ้าจิตใจเจ้าไม่พร้อม เจ้าเข้ามาในยามที่พี่เราทำไม เจ้าเข้าในไม่ได้ความฝันทำไม
อ๋อ
ความฝันก็คือความฝัน
ใช่
ฉันไม่รับรู้อะไรด้วยนะเพคะ
คนอย่างเทพราชมันฝันพร้อมเอง มันหากินกับความฝันไง เธอได้อยู่คนเดียวไง
วายใครอีกแล้ววะเนี่ย
ผีเหย้าผีเรือน
ฟ้องฟ้องผี
ผีปู่ผีย่า
ไม่มีใครครบแล้ว
พระเสื้อเมืองทรงเมือง
ดีไม่บอกเกงในเมือง
จงรับรู้ด้วย
จะเล่นจริงๆ
ด้วยสังขารข้านั้นโรยราเต็มที ข้าจะอยู่นี่อีกกี่นาที ข้าไม่ขออะไร ข้าขอด้วยคำสัตย์ขอด้วยคำสาบาน องค์พระมหากษัตริย์ ถ้าหากว่าทรงนิมิต นิมิตนั้นย่อมเป็นความจริง ถ้ากูขอด้วยคำสัตย์สาบานคำนั้นจะมีความหมายเป็นความจริง กูขอสาปแช่งมึง กูเจ็บปางใด ให้มึงเจ็บปางนะ
พระองค์
อย่านะเพคะ
กูเจ็บเท่าไรขอมึงชิบหายอย่างนั้น จงจำไว้
องค์ท่าน
ใจเย็นพระเสด็จพี่
ระวังพระวรกายด้วยพระยาค่ะ
ไปให้หม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไปไกลๆกู
แหมยังมีแรงถีบไปอีก
กูขอ กำชับ สาปแช่ง โกไม่ใช่แกล้ง ประชด ไอ้พวกใจมหา จะฆ่าให้หมด สวรรค์ลงโทษ ประท้วง เวรกรรม มึงก่อ ขอย้อนกลับ
ให้หม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะ
จงมีตาบาปไร้บุญ สีโลราบ ขาดคนสนับสนุนนะ ขาดคน ร่วมหุ้นแหนห่วง
ผมไม่รีรอ
ใจเย็น
ของรับโทษ
ใจเย็นๆพระยาค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าพี่
ใจเย็นๆ
เฮ้ยไปเรียกหมอมาเร็ว
จะโกรธ
หมอ
ก็ได้
ไปไหนวะนะแพทย์หลวง
น้องรับผิด ถ้าไม่คิดอภัย แต่อยากให้เข้าใจ ทุกห่วง
ขอ เดชะ พระจงช่วย
โอ้โหยังมีแรงเบ่งเสียง
โอ้โห
ผลบุญอำน
อีกเว้ย
โอ้
วย
ย
วันนี้
จะตายตอนตะเบงนี่แหละ
เออ
ผลฉมัง บารมี จงสร้างศักดิ์ศรีให้มันสวย
โอ้
สวยสวย
โอ้โห
สวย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 
โอ้โหลอย
น่ารักจังเลยแม่คุณ
ลอยหน้าแช่งนี่
เหนื่อยเว้ย
สัตว์เรื่อง
เหนื่อยเว้ย
ใจเย็นพง
บอกกล่า
ประทับลง
ว
ประทับลงประทับลงข้างบนก่อนพระเจ้าเสด็จ
พระองค์ พระองค์พระที่ค่ะ
และบอกกล่า
พี่ ประทับก่อนพระเจ้าค่ะ
ว เจอกัน
มึงไปหายาดองยาหม่องมาสิ
ไม่ใช่ เรื่องแฟ
นี่
เป็นแค่ความฝัน ใช่น้องรู้ ท่านประท้วง
ต่อหน้ากูมึงอย่ามาเกาะมาเกี่ยวอีกนะฮะฮะ
โอ้โห
โอ้โห ตัวเองก็ยังไม่รอดอยู่แล้วโอ้
ไม่ไหวแล้วยังจะมีแรง
ยพระองค์
พี่
กับแกเขาอีกเนาะ
จับตัวพี่ไปสิ
พระองค์
ไอ้ใครจับพี่กูแล้ว
พระองค์ขอทีเถิดขอที
เอาได้เลย
อ้าว
เอา
ไม่น่าไปขอเลยกู
ไอ้ไม้นะมึง
รู้จัก
ขอบอลบาน สา บท
อย่านะพี่คะ
ภาพจอง ปรากฏ ไม่ไกล
ท่านพี่กำลังจะมีหลานพระเจ้าค่ะ
ตามหม่อมฉันด้วยเถอะ
กูขอบ่งชี้ มีลูกชาย
โอ้ โอ้
ให้เจ็บทั่วกาย หนักหน่วง หากมีลูกหญิง เย้ยหยัน ให้ลูกมึง พิการ
โอ้
แต่แต่เกิด
โหทำน่าเกลียดจัง
ขอเดชะ
โอ้
แม่ช่วยลูกเถิด
เดี๋ยว
ผลพรประเสริฐ บวงสวง
อย่านะพี่คะ
ขอให้พวกมึง เป็นศพตายซะ เป็นไป ตามปาก
ผม
ทั้งปู ขอให้มึงชิบหายมีลูกชายขอให้ลูกชายมึง
ของท่าน
เจ็บกว่ากูหลายเท่านะถ้ามีลูกหญิงขอให้ลูกมึงพิกลพิการตลอดชีวิตจะได้สมหวังในความรักเลย
ลูกแม่
บนโลกแห่งนี้
พระองค์
พญาทรงชาวตาทุกคน
พระยาค่ะ
เจ้าค่ะ
กูขอใบครับ
พระองค์
เทพฤทธิ์
พระองค์
เป็นปฐมกษัตริย์สืบจากกู ตอบไป ไป
ของท่าน
ไป
เสด็จพี่
ไป
เสด็จพี่
โอ้
โอ้เสด็จพี่
โอ้พระยาค่ะ
เสด็จพี่
โอ้
พี่
พระองค์ พระองค์ทรงสวรรค์ละคนเลย
พี่ ไปให้หม่อมฉันด้วย
เป็นไงเล่า
ฉันผิดไปแล้ว
ไอ้ใคร
พระยาค่ะ
มึงเอาศพเสด็จพี่ ของกูไปเก็บที่หอธรรมสังเวชก่อน
ผมกันมาโวยวายงี้ขอละครังก็พอแล้วมั้ง
หอธรรมสังเวช
พระยาค่ะ
อ๋อถ้ามาสังเวชก็ไหนให้แกนี่
เชิญพระยาค่ะ เอาลุกก่อนใจอกยกอีก แล้วก็นะจะเมื่อยเหนื่อยสิตะโกนก็ไปดิเดี๋ยวก็ไปเล่นงานไม่ไหวอีก เหมือนจุ้งคนเมาเลยว่ะ
บัดเดี๋ยวนี้ทุกคนได้ยินกันหมดแล้ว ก่อนที่เสด็จพี่เทพราช จะสวรรคต ได้แต่งตั้งกษัตริย์องค์ใหม่ คือเราเทพฤทธิ์ บัดเดี๋ยวนี้เราเทพฤทธิ์เป็นกษัตริย์องค์ใหม่ จะขอขับไล่ เทพลิน และเชียงโฉม ออกจากแผ่นดินกรุงไทย
เอา
องค์เทพพลิน ยังไปไหนไม่ได้เด็ดขาดพระเจ้าค่ะ
ท่านมีอะไรพญาทรงธรรม
ทุกคนเศร้าเสียใจ ในการเสด็จสวรรคตขององค์เทพราช กระหม่อม พญาทรงธรรม ก็เสียใจ ไม่ใช่น้อยกว่าคนอื่น แต่ก่อนที่องค์ เทพราช จะเสด็จสวรรคต ได้เขียนสารลับ ให้กระหม่อมพญาทรงธรรมได้ถือ แล้วกำชับว่า เพลาใด ที่พระองค์ท่าน สูญสิ้น ให้กระหม่อมเปิดใบพินัยกรรมฉบับนี้พระเจ้าค่ะ
แต่เสด็จพี่เทพราช ได้แต่งตั้งให้เราเทพฤทธิ์เป็นองค์พระมหากษัตริย์นะท่านพญาทรงธรรม
พระอาญามิพ้นเกล้า เมื่อสักครู่นี้ องค์เทพราช ไม่มีสติ สัมปชัญญะ พระองค์ท่าน ดำรัสไปด้วยโมหะและโทสะ จะถือเป็นกฎเกณฑ์มิได้พระเจ้าค่ะ
ได้ ในเมื่ออยากเปิดใบพินัยกรรมก็เปิดเลย
ได้พระเจ้าค่ะ กระหม่อมพญาทรงธรรม ถือความซื่อ เป็นสุจริต ตัวตาย ก็ไม่เคยเสียดายชีวิต นี่คือความซื่อสัตย์ของกระหม่อม นี่คือ พระประมาภิไธย ขององค์เทพราช ประถมกษัตริย์แห่งกรุงไทยณห้องอักษร มีกระหม่อมกับพระองค์ท่านอยู่สองคน พระองค์ท่าน ได้ร่างใบพินัยกรรมฉบับนี้เอาไว้ พระนครกรุงไทย เมื่อยามสิ้นองค์เทพราช พระองค์ท่าน ประทานให้กับ องค์เทพพลิน เป็นกษัตริย์สืบต่อพระองค์ สำหรับเมืองหน้าด่านโสกันนคร ขอยกให้ องค์เทพพลิตเป็นผู้ครอบครองพระเจ้าค่ะ ทอดพระเนตรก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ ดูสิว่า นี่คือลายพระหัตถ์ ของสมเด็จพระเชษฐาพระองค์หรือไม่พระเจ้าค่ะ
ไป
องค์ท่านไปไหนแล้ว
ในเมื่อที่นี่เราอยู่ไม่ได้
เจ็บนะพี่คะ
ก็ไม่ต้องไปอยู่มัน เราไปอยู่หน้าด้านกันไป
โอ๊ย
องค์ท่านรอผมชั้นหนึ่งสิ
เสด็จพี่
โอ้ย
ไม่อยากทำทำขอบใจมากนะ ถ้าไม่ได้ท่าน นิด ยังอ่อนหัดนะ ในเรื่องครองเมือง
พระองค์ท่าน ควรจะขอบพระทัย พระวิญญาณขององค์เทพราชมากกว่า ถ้าเป็นเยี่ยงนี้ อีกเจ็ดเพลา กระหม่อม จะจัดประรำพิธี ตามหลักประเพณี เถลิงถวัลยราชให้พระองค์ท่านได้สวมมงกุฎกษัตริย์แห่งกรุงไทยพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะแล้วฝากท่านดูแลด้วยนะ
พระเจ้าค่ะ
โอ๊ย
ฉันโฉม
หม่อมฉัน หม่อมฉันปวดท้องไหมคะเสด็จพี่
จะเป็นอะไรนะปวดท้อง
เหมือน เหมือนจะคลอดไหมคะ
เหรอ
โอ๊ย
ก็เป็นห่วงนะเพคะมีหม่อมฉันอยู่นะเพคะ
หมอ หมอหลวงช่วยเราด้วย
ฉันโฉม
ใจดีนะเพคะ
จะจะเป็นอะไรนะจ๊ะฉันโฉม
ต้อง กำสวน สวนประสาท ไม่
ฉันโฉม พี่อยู่นี่
เสียงเสด็จพี่
พี่อยู่นี่
หม่อมฉันได้ยิน ได้ยินคำสาปแช่งขององค์เทพราชยังก้องหูอยู่เลยเพคะ
ไม่มีไม่มีเจ้าน้องพี่อยู่นี่
แม่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะเพคะหม่อมฉันกลัว
ไม่ใช่ ฉันโฉมตั้งสตินะน้องพี่อยู่นี่ พี่เทพปรินอยู่นี่ไงเดี๋ยวเจ้าไม่ต้องกลัวอะไร
ต้องกำสวน สวนประสาทยินเสียงอาฆาตทุกคำทำให้เชียงชม อกช้ำเหมือนมี บาปกรรม มาใกล้
น้ำตาตก
โอ๊ย
ดีนะเพคะ
อกผัวเต้น
หมอหลวงช่วย
นี่มันเป็นเวร
โอ๊ย
หรือกรรม
โอ๊ย
ดูหรือ มาตอกให้ชอกช้ำ
ช่วยเมียด้วย
ผัวสุด ระกำหัวใจ
กราบถวยเท
ไม่เป็นน้อง
พ เมื่อเจ็บท้อง อย่าให้ลูกต้อง ชะตา คำสาปแง แรงอิจฉา ตาม สังขารอายุไข
แม่จ๋า
ให้พ้นยุคเข็ญ เป็นมงคล บันดาลดล สิ่งดี จะเป็น โอรสหรือกุมารี เปล่งรัศมี ส่งหมาย ขอให้ประสูติ บุตรกุศล
เชียงโฉม
ลูกเอ๋ยจง พ้น พ้อยภัย เสด็จพี่ โอ้ยหม่อมฉันปวดท้องไปค่ะ
ทำใจดีนะน้อง
โอ้ย
นะเพคะองค์หญิง
โอ้ย
ฉันอยู่ตรงนี้แล้วเพคะ
อ้า
เชียงโฉม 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 เชียงโฉมเจ้าเฟ้อเป็นเชียงโฉม เจ้าทิ้งพี่ทำไม